โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft มินิเกม Lucky Block ซึ่งวันนี้เราเอาแมงดาแล้วก็พี่เฟรมมาเป็นลูกมือนะฮะก็คือเราจะไม่ให้พวกเขาเป็นตัวเต็งหรอกทุกคนคือเราเก่งอยู่แล้วไงแต่
<chuckles>
เราจะมาสอนแบบประสบการณ์แบบความเทพให้กับพวกเขาไง ได้แบบเรียนรู้ซึ่งวันนี้เอ้ยมันต้องอยู่ทีม6เอ้ยอยู่ทีมสุดท้ายดิทีมสุดท้ายเราจะให้พี่เฟรมแล้วก็แมงดาเนี่ยมาเป็นเขาเรียกว่าอะไร support ไอตัว sup ของทีม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เพราะว่าปกติกูเล่นเก่งกันแล้วไง แบบโคตรเซียน
ไม่เถียงครับไม่เถียง
<laughs> ไป เอ้ย
เออ
ตกใจกูนึกว่ามันไม่มีบล็อกให้เราเหยียบเมื่อกี้กู bug
<laughs>
<laughs> กูตกกระจายหมดเลยไอ้เหี้ยกูนึกว่าไม่มีบล็อกกูเหยียบ เอ้ยพี่เฟรมอยู่ไหนวะอยู่ทีมเดียวกูเนี่ย
อยู่ เออเดียวกันปะเนี่ย
เอ้ยทีมเดียวกันทีมเดียวกันกดแท็บดูได้
คนละทีม
เอา
เฮ้ยอะไรอะไรชุดกู เริ่มเกมมาพี่เวฟก็ตาม step นะทุกคนเราจะมีชุด ฟรีเอ้ยไม่ใช่มีเพชรฟรี
เฮ้ย
แล้วเราก็จะได้เพชร
เฮ้ยกระทะกระทะ
เฮ้ยมึงเจออะไรวะ
เออต้นไม้
โอ้ต้นไม้อีกแก
โอ้
ไอ้เหี้ยกู
นี่นี่
มัน map Lucky Block จริงไปเลยไม่เห็นมีสักอันเลย
เฮ้ย
โอ้โห
อ๋อนี่
เฮ้ยหาไม่เจออ่ะเหี้ย
เฮ้ย texture pack ผมมันไม่โหลดอ่ะ
โอ้โหฟองอับถ้าเทคจะแพ็กไม่โหลดคิดสภาพฟองน้ำแค่นั้นพอ
เออ
ฟองน้ำโอ้ยโอ้
ก็ว่า
โหกูเกือบตายสวัสดีเพื่อนเราต้องแบ่งกัน ไอ้แล้วใครมันมาไอ้นี่มันได้ขี่ม้าเล่นวะเนี่ย
ฝีมือ
ลัคกี้โอ้ยข้างบนมีเยอะมาก เอ้ยรอบนี้เดี๋ยวผมว่าผมจะต้องพาพวกคุณวอร์มรอบแรกก็ชนะแล้วมั้งเนี่ย ด้วยความเทพของเรานะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยกูได้เอ้ยธนูได้โคตรเยอะเลยป่ะเอ้ยดูธนูดีๆนะว่าธนูเนี่ยมันจะมีแบบบางอันที่แบบ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มันไม่เห็นมีสักอันเลยว่าธนู
มันมีคนบุกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยนันยาความเร็วอะ
พิกคิงพิกคิงพิกคิง
เฮ้ยมีคนบุกว่ะ
พิกคิงพิกคิง
ทุกคนอยู่ไหนอะ
มันมีคน <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมึงใจเย็นดิ
เฮ้ย
มันมีคนบุกเหรอ อ้าวอ้าวกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วอุ้ยยัง
เอ้ย
กูต้องคราฟเป็นหมวก ฮะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ต้องห่วงอัศวินกำลังไปเดี๋ยวกูเราไปช่วย
แป๊บแป๊บแป๊บ
ศัตรูเยอะไหม
โอ๊ย
ไหนๆกูขอดูดิขอดูหน้าศัตรูดิเอ้ยกูเจอแล้วป่ะ
อืม
กูเจอแล้วป่ะพี่
ศัตรูเดี๋ยวพี่เจอศัตรูละ
เดี๋ยวกูซัดไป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 แมงดาลุย
เออ
อ๋อไอ้เหี้ยบอสหมู
นี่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 
เออ
หมูธรรมดา
อ๋อมันเป็นบอสเราต้องฆ่ามันโอ้ เดี๋ยว
ตายมึงตาย
บอสมาไงเนี่ยใครเสกมาวะ
ผมเอง
ไม่รู้
โอ๊ยโอ๊ยกูตายกูตายโอ้โหเหี้ยมึงจะฆ่ากันเองทำไม
เจอแล้วหมู
ไอ้
ฆ่ากันเองด้วย
ช่วยกูด้วย กูเป็นบอสด้วยมึงกูเป็นหัวหน้าด้วยมึงจะมาฆ่ากูเดี๋ยวเดือ
อยู่ไหนกันวะ ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่ไม่ต้องห่วง
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
วิ่ง
พี่เฟรม
อ้าวกูเจอแต่แมงดา
พี่เฟรมต่อย
มึงอยู่ไหน
เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอะไรเนี่ย
มันมาแล้ว มันมาแล้วระวัง
เออ
โอ้มันมีนี่ด้วย
เฮ้ยมันเรียกผมอยู่มันเรียกผมอยู่มันเรียกผมอยู่
เออ นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วทุกคนเร็ว
ถมตัวเอง
เฮ้ยกูขี่ลาไปแล้วเว้ย
โอเคได้คาถาถมตัวเอง
เฮ้ยข้ามฟากเลยนะไม่ใช่ตก
มีลาว่ะ
เอ้ย
ตายนะเฮ้ยใจเย็นนะ เฮ้ยกูเจอคนกูเจอคน
ไอ้เฟรมไอ้เฟรมเฟรม
กูเจอคนอยู่ตรงกลางกูเจอคนอยู่ตรงกลาง
อะไร
เอาคูดาวมันคูดาวมันคูดาว
อะไรของ
อะไร
อะไรครับอะไรช่วยด้วยช่วยด้วยแบรนด์
ไปโยไปโยไปโย
ช่วยกันทีกองกำลังเสริมช่วยก่อกำลังเสริมหน่อยเดี๋ยว
เออ ไปดิ
โอ้ยเจ็บ
เว้ย
เจ็บ
อะไรเล่าอะไรอะไรเล่าอะไรอะไรเล่าอะไรเล่า
เพชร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  สวย เฮ้ย
อะไรเล่ามึงจะเอายังไงกับกูครับมึงจะเอายังไงกับ
โอ้ย
เออสู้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 
กูมึงก็มาดิครับเอามาดิเอามาดิ
ไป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 
ฆ่ามันฆ่ามันไล่มัน
ข่าว
ลูกพี่อยู่ไหน
ดิไล่มันดิ ไล่มันดิไล่มันดิมาดิมา
ลูกพี่อยู่ไหนวะเนี่ย
โอ๊ย ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยพวกมึงช่วยกูด้วยไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยพี่เฟรม
เอามาดิไปดามึงเอามาดิเอ
ซ้ำมันซ้ำมันพี่ซ้ำมัน
อ สวยสวย
เอ้ยมันมีคนตาย
โอเคโอเคโอเค
<laughs> มันมีคนตายเพราะ Enderman ว่ะ เลย
จ้อยจังวะ
มันมีคนตายเพราะ Enderman กูได้ชุดเพชรมาด้วยว่ะ
สวยสวยสวย
เฮ้ยเอาดาบไปเอาดาบไปพี่เฟรม
เฮ้ยอาหาร
พี่มีดาบแล้วพี่
ดาบ
อาหารอาหาร
มีดาบแล้ว
ไม่นะกูบอกให้มึงไปเอาไอ้นั่นมาทำอาหารมึงไม่เฮ้ยระวัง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 หลัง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 คนนี้คนนี้คนนี้
นี่เอ้ย นี่ว่ะ ไหนไหนไหนเออเอามาดิ เออเอา
ไอ้เหี้ย
ตาย ตายตาย
เพื่อนเอาเพื่อนเพื่อน
มันไม่ตายว่ะ มัน warp หนีแล้วมัน
ไปไป
warp หนีแล้วปล่อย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 
สวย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 
อาหารอาหารอาหารขออาหาร
อ่ะไอ้เหี้ยมึงจะมาแย่งอาหารกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
จ้อยจังวะ
แบ่งๆกัน
โอ
เอ้ อ
อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไล่ดิไล่ดิ
ชุดนี้ดีกว่าดีกว่าชุดนี้ดีกว่าแล้วก็
ไล่ดิไล่ เฮ้ยอย่าเปิดอย่าเพิ่งเปิดโอ้ตกใจนึกว่าจะตุ้ม
ไปดาบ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 
เฮ้ยเอาอุปกรณ์ไปแบ่งกันก็ได้นะเฮ้ยมีคนมาเฮ้ยเฮ้ยมันมีคนเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย ตายแล้วพี่โดนธนูยิงตาย
โอ้ยเอามึงโดนยังไงวะ อะไรมาดิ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 แตกปอนปอนปอนไอตัวนี้ปอน
เออดิ โอ้มันยิงจากข้างบน
ปอนยิงตัวนี้ปอนปอนฆ่าตัวนี้ปอนปอนปอน
ไปอยู่
ตาย
ปอน
ไปอยู่
เฮ้ยเหี้ยมัน
โอ้โหโคตรดูเดือด
ใช้น้ำยา speed หนีมาทุกคน
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เอาธนูไล่ยิงคนอยู่
โอเคพี่โอเคโอเคเดี๋ยวผมกลับไปให้เอาตัวนี้ก่อนผมหมั่นไส้
โอ้ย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 
ผมบอกได้คำเดียวว่าผมหมั่นไส้ผมไม่ใช่หมั่นไส้ธรรมดากูหมั่นไส้ส่วนตัวด้วย
เฮ้ยช่วยด้วย
มาดินะมึงอ่ะ
ออกเข้าไปได้กูไม่โหลดจะแพ็ค
ลูกพี่
ออกเข้าไปออกเข้าไปได้พี่ออกเข้าไปได้มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ
ได้
มานี่ดิ
ลูกพี่ช่วยกูด้วย
มานี่ดิ กูหมั่นไส้กูหมั่นไส้ตกไปตายแล้วเฮ้ยมึงดามอยู่ไหน
ลูกพี่ อยู่ข้างผม
อ๋อมึงอยู่ข้างหลังกู เอามึงเอาหมวกไปใส่ไป เอาหมวกไปใส่เอาเสื้อไปใส่ แล้วก็มึงเอาธนูไปเอาลูกธนูไปด้วยอ่ะแบ่งให้นิดหน่อยเอาดาบไปด้วยไป
เออ
เนี่ยเราโคตรทีมเวิร์ก นี่มันมีธนูอะไรบ้างวะผมไม่แน่ใจว่า ธนูกูมีธนูอะไรบ้างโคตรเยอะเลยในตัวเนี่ย นี่คาถาอะไรวะอันนี้ลืม
คาถาพิเศษ
โอ้ ทางน้ำแข็ง อันนี้ lucky block เสก lucky block ออกมาได้แล้วเราก็จะทุบโป๊ะอ่ะไอ้เหี้ยเจ็บ
ตูม ระเบิด <laughs>
อ๋อเป็น lucky block กับดักปะ
แม่นแล้ว
เอ้ยแมงดาไม่ได้เวลาลุยแล้วเว้ยเนี่ยมึงเก็บของไปก็ใส่ให้หมดนะมึงมีช่องอะไรมึงก็ใส่ไอ้คนไหนวะมันจะฆ่าพี่เฟรมบังอาจแท้วะ
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
นี่มันลงมาแล้วปะเนี่ยพี่มันกูจะเจอคนอ่ะเอาทีมเดียวกู
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าจะแบบจะฆ่าเขาจะเต็มที่เลยทีมเดียวกูโอ้โห อันนี้ทิ้ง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 อยู่ข้างบนเหรอ
เออ
สูงป่ะพี่เฟรม
เออ
อันนี้พี่ไม่รู้อ่ะพี่อยู่ข้างนอกแล้วอ่ะ
เหี้ย
อ๋อไม่คือตอนนี้เฮ้ยปอนข้างล่างสองตัวข้างล่างช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน อะไรอะไรเว้ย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 มาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยโอ๊ยไอ้เหี้ยใครยิงกูวะ โอ๊ย โอ๊ยปอน ไอ้เหี้ยไม่มีใครช่วยกูเลย อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ยแมงดา
ผมวิ่ง ไป
มึงฆ่ามันมึงฆ่ามันได้เอาแมงดากูลอยค้างเลย แมงดากูยังยืนนิ่งอยู่เลย
เจ๋ง
เออ
เอาไอ้เหี้ยแมงดากูวาร์ปกลับได้ด้วยไอ้เหี้ย
เออ
ตายตายมึงตายโอ้ support กูโอ้ตัวกระจายอะไรครับเนี่ยโอ้
ไอ้ปิง
แบบพวกมึงทีมไม่คุณภาพอ่ะ
เหี้ย <laughs>
ไอ้เหี้ยทีมไม่มีออยพี่เฟรมอยู่ในเตียง
ผมเด็กหลังเขาครับผม
ได้เข้าอยู่เข้าอยู่เออได้ละ
มึงจะ นะมาเฮ้ยโตไม่ทีมไม่มีออยแบบนี้วะเนี่ย
เฮ้ย
คลิกขวาคลิกขวาเลือกอันสุดท้ายอันสุดท้ายเราตีสุดท้ายแล้วเราต้องได้เว้ยมัน
นี่มัน
เออจัดไป
ต้องมีสักรอบแหละเฮ้ยไม่ตอนแรกอ่ะพี่เฟรม คือผมต้องการ
พี่ไม่รู้ว่ามันกระทาไหนไงพี่เลยแบบนี่ไง
นี่เว้ยผมต้องการให้เราแบบว่าหาของให้เรา3ตัวก่อนแล้วเราเดินด้วยกันเลย3ตัวเว้ย อะไรมันก็จะไม่มีตี้ไหนมาจับมายุ่งมาเกี่ยวเราได้อ่ะ โอ้โหกูแบบโอ้โหตายไปทีละคนเฮ้ยมึงดาวเมื่อกี้มึงไม่ช่วยกูไว้อ่ะ
โอ้ยแล่นนำบ่ทัน
ไอ้เหี้ยมันแบบไอ้เหี้ยกูโดนตัวหลังมาตุ๋ยเฉยเลยไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวกูโดนตัวหลังตีว่าเอ้ย โอ้เสียดายมากเลยทุกคนเมื่อกี้
พี่
จบเอ้ยมาแล้วเว้ย โอ้โหไอ้เหี้ยทำไม
มาแล้วว่ะ
สงคราม
โอ้มันเกาะมา
โอ้ย lucky block คือเต็มใช่
เลย ตายแน่
ไอ้เหี้ย
กูเดี๋ยวว่าผมจะเลือกเป็น speed นะทุกคนผมจะเลือกน้ำยา speed แทนแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้เลือก diamond ไปแล้วรู้สึกว่ามันกักเนี่ยปอนมึงก็เอาข้าวเนี่ยมึงก็เอาไปทำหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ยไม่ใช่มาขอกู
ๆเออ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตีอย่าตี
เฮ้ยโล่ว่ะเคได้โล่ว่ะ โล่มาแล้วว่ะ เฮ้ยได้แล้ววะเนี่ย
เฮ้ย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 ผม
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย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 
กระทาอะไร เทสโอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวกูใช้ไม่ได้
เฮ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ไม่นะทุกคนเราเข้าไปคราฟไม่ได้โอ้เอากูทิ้งไปเลยแล้วกันช่างมัน นี่ได้
เออทับ
อุ้ย
ระเบิด
เดี๋ยวกูขอเก็บหน่อยได้ไหมโอเคก็ได้แล้ว อันนี้เราต้อง
เฮ้ยกระทา
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
มังกร
ปีก
คาถามังกรคือไฟมันยิงไฟออกมาได้ คาถามังกรคือไฟ
กูได้ปีก
เฮ้ยปีกเฮ้ยมึงปาทำไมเนี่ยเบดาระวัง
เออ
เอ้า
โอ
อ๋อ้ อันนี้คือระเบิดเหรอ
ปอ น <laughs> ทีมกูไม่ใส่ศึกไอ้เหี้ย
โอ
ปาระเบิดใส่ทีมตัวเอง
้ย
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย โอ้โหใส่ศึกไอ้เหี้ย มึงเนี่ย
เหี้ย
โจรชัดๆเลยเดี๋ยว
ผมเป็นเจ้าเวทนะแม่งมีแต่กระทะ
เฮ้ยแป๊บนึงไม่ได้
เอ้ยเอานั่นแหละเราจะชนะเพราะกระทาเลยแหละมึงเชื่อกูดิ
เออดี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 
เดี๋ยวนะ
เหี้ยถ้า
มัน
มีครูดาวคุมอยู่
เฮ้ยไปตรงกลางมันมีคนมึงเห็นมั้ยน่ะมึงเห็นมั้ยน่ะกูขอกินก่อน มานี่
ไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวต่อฝั่งนี้ให้
ไม่เห็นอะไรเลย
ต่อฝั่งนี้ เฮ้ยเราสามารถใช้ไฟจุดไอ้ขนแกะได้นะ
ว้าว
ไฟมันก็จะลามขนแกะด้วยนะ
เฮ้ยของจริง
น่าจะใช่แหละน่าจะใช่อุ้ยเฮ้ยนี่ว่ะสามารถคราฟ
เฮ้ยพี่ไม่มี
ชุดเกราะ
เฮ้ยหิว
ของอะตอนเนี้ย
หมวกรองเท้าได้ไหม
เฮ้ย ผมหิวด้วยพ่อ
โอเคได้ ใช่เหรอมึงฆ่า
ผมหิวด้วยพ่อ
เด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 
ได้เหรอ
เฮ้ยหิว
โอ้ยเจ็บอ๋อคาถาฮิวนี่แหละวะ
เออ
อันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้คือเอา ไอ้เหี้ยมันเข้าตัวเพื่อนไปเฉยเลย
อะไร เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยเจ็บ
เนี่ยมัน
กูเสียวตก
ไปบ้านนี้ป่ะไป
ใครมันไหล
ตายมากเลยตรงวันนี้
บ้านนู้นไปบ้านนู้นป่ะ
เฮ้ยมีคนมาเหรอ
บ้านนู้นไหมไม่ไปบ้านนู้นไปบ้านนู้นบ้านเหลืองบ้านเหลือง
เฮ้ยเดี๋ยวเราผมขาดเอ้ยต้องใส่นี้ด้วยทุกคนไอ้นี่กูมีดาบมีโล่
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เขาก็
เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นขอฟาร์มของตรงนี้ก่อน
ไอ้สีน้ำเงินมันจะฆ่าพี่
โอ้ยกูโดนตาบอด โอ้ย
ชิบหายละ
แท็กเบดปอดแท็กเบดสำคัญ
โอ้ย
ผม
โอเค
โอ้ย
ไม่มีเกาะไม่มีดาบ
มึง
โอ้ย
ไม่มีหาอะไรเลยพี่เฟรมอยู่ไหนพี่
เนี่ยอยู่เนี่ยโอ้ยโอ้ย
เฟรมกูมาแล้วพี่ไม่
เออ
พี่เฟรมโอ้โห มึงวิ่งวนอยู่ได้
เอากูต้องวิ่งวนกูไม่มีอะไรเลยดาบก็ไม่มี
ไม่ทำไมไม่วิ่งไปหาพวกกูวะ
มึงอยู่ไหน
โอ้ไม่ตามเลย
โอ้
อะไร
เนี่ยฝั่งมันถึงก่อนอะคืออะไร
อะไร อะไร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  อะไรมึงมาจุกจุกมึงอะไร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 
เฮ้ยเอา
มี
เกาะ
เกาะมึงใจเย็นเนี่ยมึงใจเย็นก่อนกูจะตายอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยว กูดิ้น
เออ ไอ้เว็บ
กูตายเดี๋ยวใครยิงธนูเสกกูตายวะ
เฮ้ยมันตกตายแล้ว
ยิงกันไม่ได้พี่เหรอ
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้มันมีใครยิงวะธนู
ผมฆ่ามันแล้วสตีฟฆ่าคุณ
ไม่มันใช่เหรอ
แม่นแล้ว
โอ้ยบ้าเอ
โอ้ดู
ย ไม่พี่เฟรมเอ้ยเขาอยู่เกาะตรงกลางอะมึงวิ่งวนอยู่ข้างๆ
เออ ไม่กูจะต่อไปอีกเกาะหนึ่งแล้วพวกมึงอะวิ่งหนีกู
เฮ้ยแมงดาหลังมาแล้วหลังมาแล้ว
เฮ้ย หิวก่อนหิวก่อน
ไม่เมื่อกี้ผมไม่มีของ เมื่อกี้ไม่มีของตีเลยเพิ่งไปได้ดาบอีกเกาะหนึ่งมา
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยผมทำไงเนี่ย
มีแต่ pickaxe สู้ไม่ได้เฮ้ยมึงเข้าไปมั่วดิมึงเข้าไปมั่วดิเข้าไปมั่วเข้าไปมั่วเลย
ไปละหนึ่ง ตุ้มตามตุ้มตามมันจะตายกันหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาเลย ตุ๊บตับ โอ้ยเหี้ยปลาไม่โดนใครเลยควายโอ้อะไรมึงเนี่ย
คนกู
โอ้ไม่โดนอีกแก
แล้วว่า เอ้า
พี่เข้าใจคำว่าตัวประกอบไหม
เออไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เว้ย เว้ย
มันล้ำเกินไปเด็กเขาผมไม่
ชาตินี้แม่งจะชนะสักเอ้ยเดี๋ยวเข้าไหนได้เนี่ยไอ้ยังเข้าไหนไม่ได้เลยมันมีคนเข้าตีเต็มหมดเลย
อันสุดท้ายสุดท้าย
มันล้ำเฮ้ยสอง
นี่แหละสุดท้าย
อันสอง
สองสอง
สุดท้าย
อันสองอันสุดท้าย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 เร็วๆ
สุดท้ายสุดท้ายเร็ว
โอ้โถนึกว่าจะไม่ทัน
อี
ดีดีดี
อันสุดท้าย โถเอ้ย
มันล้ำเกินไปเด็กหลังเขาอย่างผมไม่เข้าใจ
โอ้ไม่มึงกาก
โอ้ย
<laughs>
มึงกากไอเวนโอ้โถ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ผมไม่เห็นมันง้างธนูยิงอ่ะแล้วแบบเลือดผมแบบ
ไม่เถียงครับผมไม่เถียง
โอ้ไม่น่าคาดสายตาจากหูด่านเลยวะเนี่ย ไม่น่าคาดสายตาจากมันเลยเฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้เราค่อยๆไปนะ
โอเค
เรา
เพราะว่า
โอเค
ไม่รีบ
เรามีเราอยู่แค่3คนไง ที่อื่นเข้ามา4แต่เรามา3ตายมึงตาย
ไม่มาสามคนไง
ตี
ตายมึงตายโอ๊ยมาแล้ว
น้อย
โอ๊ยมีใครมีดาบไหมฆ่าซอมบี้หน่อยได้ชุดจะได้ชุดซอมบี้ทั้งหมดเลย
มี โอ้ได้หญ้าได้อะไรปะโอ้
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
Explosion
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ขอชุดหน่อย
เอามัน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 
จะได้ไหม ฮะขอหน่อยดิตายสิ มึงตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายสิมึงตายยากจังวะโอเค
ชิบเกือบตาย
เป็นไร
โดนไอ้ขุดดินน่ะ
โอ้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย อันนี้อุ้ยได้อุ้ยได้อุ้ยได้เพชรมาเท่าไหร่เนี่ย6
ตายกู
เม็ด7 เม็ดว่ะ โอ้ได้เพชรมา7 เม็ด thank you โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราสามารถมาคราฟไอ้นี่ได้
พี่ด้วยพี่โดนซอมบี้กัด
ไอ้เหี้ย
ไอ้ปอนเข้ามาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ปอน
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ชีวิตมึงลำบากจังวะ
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ลำบากลำบาก ใส่
ไอ้เหี้ยลำบากขนาดนี้มึงไปตายเกิดใหม่เนี่ย โอ้แม่งไป
ถ้าตายเกิดไปได้ตายไปแล้ว
เดี๋ยวนะนี่เราต้องคราฟ
นี่อะไรเอ้า
ขวานต้องมาก่อน
ทำไมมันไม่มีอะไรให้เลยวะ
ดวงคุณซวย
เฮ้ยเพชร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 เอาเพชรไหมครับผมเอาเพชรไหมครับ
เอาอะไรแรกเอาอะไรแรก
เอ้ยได้เว้ยได้เว้ยเฮ้ยตอนนี้ของผมพอแล้วนะพวกพี่ก็มาหาข้าวมาหาอะไรกันเองแล้วกันนะ เพราะตอนนี้ของผมก็ฟลูพอสมควรแล้ว ว่าไง
อะไรได้หมูตัว
ไอ้ของผม
มันอาจจะให้มึงขี่หมูลบก็ได้มึงไม่รู้เหรอ
เอ๊ะ
โอ้โห
หมูใส่หมูใส่หมูใส่
บ้างระจันบ้างระจันบ้างระจัน
ขบวน ตาย
ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ดูนี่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 
เฮ้ย
ตายเพราะหมูนี่แหละ
นั่นแหละนั่นแหละแต่มึงจะตายเพราะหมูมึงรู้ป่ะนะเฮ้ยกล่องข้าวมันไม่มีคนเหรอ
ปิ้ว
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ไม่มันมีคนไว้แต่มันเปิดไปไม่หมดไว้พี่เราสามารถไปโดของมันได้
โอ้ไป
พี่ไม่ต้องห่วงผมมีน้ำยาสปีดผมสามารถตบพวกมันได้เรียงตัวเลย
โอ้ทำไมมันมีเพชรมีอะไรชุดเพชรปะ
ไม่ต้อง เฮ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวพี่มา อ้าวไอ้เหี้ยกูนึกว่า
กูไม่ตะดับมาเดียวก็ยังไม่มี
ไม่กูนึกว่ามันถึงเกาะพวกมันแล้ว
เฮ้ยอันนี้อะไร
อ๋อมันมีเกาะเสริมให้
เฮ้ยเฮ้ยผีผี
มันเห็นกูว่าดูด้วยนะดูด้วยนะ มันไม่เห็นนะ
เอาวะ
เฮ้ยไอ้โหเอาหมดเลยมึงเนี่ย
มันเห็นผมปะเนี่ย
โห
โอ้ไม่มีใครดูให้กูเลยเหี้ยไปดูแต่ lucky block ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ดู เฮ้ยไม่ผมเอาลูกมึงไม่มีมึงมีธนูไว้เนี่ย
ไอ้ยิงดีนะ
เฮ้ยพวกมึงมา
มันยิงกระจายได้ดิ
ไม่ใช่เออ
รีบมาหน่อยรีบมา
ลุย
ได้29 อันว่ะทุกคน
เฮ้ยเห็นไหมข้างบนยิงข้างบนก่อน
เฮ้ยยิงมันล่วงดิยิงมันล่วงดิยิงมันล่วง โอ้ยยังไม่โดน้เลยโอ้
เอ ย
อะไรครับโอ้ยมันสี่ตัวมันสี่ตัวถอยก่อนถอย
อะไร เออ
กลับเกาะกลับเกาะดีกว่ากลับเกาะเชื่อกูกลับเกาะปอนกลับเกาะก่อนปอน
กับกอนเร็ว
กลับเกาะปอนมึงอย่าเพิ่งไปหาเรื่องมัน กลับเกาะก่อน
กูไปเอาบ้าน
มันมาแล้วตายมึงตายมึงตายกันแน่ๆมึงตายกัน
เร็ว โอ้
เฮ้ย
แน่ๆมาแล้วมึงเอ้ย
หมูหมูไอสัตว์หมูมานี่ดิ
มึงจะ
ไปทำไงเนี่ยหนีดิเอาไง เนี่ย
พี่เฟรม
โอ้มันตามมาหมดเลย
เอาน้ำยา speed ไปกินเอาละครับเฮ้ยไม่ทันแล้วเร็วๆเริ่มมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิเฮ้ยช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน อะไรอะไรไม่โดนไม่โดน ช่วยกูก่อน
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
อย่ามัวแต่ยิงมึงมีฟันไหมเนี่ย
กูไม่มี
เฮ้ยตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยตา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 ยอ้าวอ้าวอีนี่
ได้หนึ่งโอเคเอาชุดนี้ ยิง
มึงมานี่
อีนี่อีนี่
จอ ยิงแบบจอ
ไอ้สัตว์
อีนี่กระจอก
เอาธนูอะไรโอ้
อีนี่กระจอกกระจอก
อะไรโอ้โห มีแบ่งก็มีแบ่ง
อะโธ
ไอ้เหี้ย
น้องชาย
เฮ้ย
เฟรมเฟรม
มีแบ่ง
มันจะมาอีกแล้ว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 
เฟรม เฟรม
เร็วเร็วไปเอาเพื่อนมาแล้ว
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน แกล้งเป็นไม่เห็นเอา
เอาตกลาวา
ไอ้เหี้ยโง่โง่
เอามึงตกลาวาเอา
โง่ โง่
โอ้เจ็บ
ไอ้ฆ่ามันฆ่ามันไอ้ดีเราอย่าตายนะเออตาย
พี่แอค ฟาดโอ้สุดยอด
โอเค เรียบร้อย
โอ้เฮ้ยธนู
พี่เฟรม
เฮ้ย
บอกแล้วสามัคคีคือพังพี่
ลุก
สุดยอดสุดยอดเรารวยแล้วเรารวยแล้วเนี่ยเห็นไหมแค่เรามีของแล้วเรารู้จักสามัคคีแล้วก็ชนะแล้วเนี่ย
นี่ลูกอยู่นี่
ไอ้เหี้ยไปคน
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ใครเป็นรองเท้ากางเกงวะขอได้ดิ
ลนเลย
ผมมีรองเท้าแค่นั้น
ขอเกือบนะ
อะ
ไอ้มีโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมึงฟูจังวะ
เอ้ยพร้อม
ไม่อยากจะรู้ว่าใครยังไม่มีของตีไหม
เอ้ยบีดาบละ
พี่เฟรมดาบพี่คลิกขวาพ่นไฟนะพี่อย่าลืม ปอนแมงดามึงมีของตีเอา
เอ้ยโอ้จริงว่ะ
อะไรมึงเนี่ย
เดี๋ยวจริง
เฮ้ยผมคาบของ
มึงจะคราฟอะไร
คาบขวานไง
อ๋อครับขวานใช่ไหมโอเคดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวนะตอนนี้ผมขาดเลยขาดหมวกว่ะทุกคน
โอเค
หมวก
แล้วเราไปยึดบ้านมันได้แล้วนี่หว่ะใช่ปะ
เนี่ยบ้านมันเป็นของเราแล้วโอ้โห
อือ
เย้
อาหารอาหาร
easy โอ้โหเห็นว่าวิ่งมาตายวิ่งมาตายโง่โอ้โห
easy ไอ้พวกกระโปรง
มึงจะมาสู้พวกกูได้ไงวะ
เป็นโง่ๆแล้วยังจะมาสู้อีกเฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างมีอะไรปะวะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่เฟรม
ลงไม่ได้
ผมมีโปรเจกต์ใหญ่ไว้พี่
อะไรวะ
ตอนนี้เนี่ยเหลือหลายตีมากเลยพี่ผมต้องการที่จะต่อไปตรงกลางเว้ยแล้วเราก็จะไปยึด
เฮ้ย มันเหลือตีละ3 คนอะตีละ2 คน3 คน
นั่นแหละเราจะไปยึดตรงกลางกัน เดี๋ยวผมขอหาทรัพยากรในการต่อบล็อกไปก่อน
ได้
ก็อาจจะเสี่ยงตายกูนิดนึง ไป let's go
เฮ้ยเดี๋ยวมีข้าวแถวนี้ปะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเข็มทิศนี่เฮ็ดจั่งใดวะ
เข็มทิศก็ไม่รู้อ่ะกูน่าจะเอาไปหาคนมั้งแต่เราไม่ต้องหาหรอกเดี๋ยวก็เจอ
เราโหดพอ
ทิ้งไว้หน่อย ขยะ
ไม่ใครอยากได้เพชรอะเพชรเอามาดิ
เฮ้ยกูเจอเฮ้ยกูเจอบ้านหลังนี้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 มาแล้วมาแล้ว
ไหน รอด้วย
เฮ้ยบ้านหลังนี้มีว่ะมีอยู่ตี้นึงว่ะ
ไหน
ดูด้วยนะเผื่อมีใครยิงธนูใส่กูนะ
ไปอยู่
ครับผมครับผม
ถ้าเกิดกูตายกูโทษมึงนะ
มึงต่ออยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
เอามึงอยู่ไหน
เดินทางตามตรงมาเลยพี่ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงที่เราวิ่งหนีพวกนั้นทีแรกอ่ะ
โอ
มึงจะกลับไปบ้านเราทำไม
้
เดี๋ยวไม่ได้มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ชั้นล่าง
สรุปไปทางไหนเนี่ย
มันอยู่ชั้นล่าง
อ๋อตรงนี้
นี่ตรงนี้ป่ะตรงนี้ ทางลงตรง ฮันแน่แมงดา เดี๋ยวรอพี่เฟรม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 มึงระวังตกนะข้างหลังเป็นรูนะพี่เฟรมเร็วๆ
อยู่ไหน ชิบหายแล้ว
โอ้
ไปแล้ว
มึงวิ่งกลับไปทำหาอะไรวะเนี่ยเร็วๆเร็วๆเฮ้ย
กูผิดทางไงกูผิดทางหลงเอ้ยคนเพียบเลยว่ะก็ลงเพียบเลยว่ะ
S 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 ยิงมันยิงมันเอเฮ้ข้ามาเด้มาแล้ว
เออเอาดิ
เอมาแล้วมาแล้ว
เอ
มาแล้ว
เอส
ช่วยด้วย ลง
ยิงธนูแบบ
ขามันขามัน ตายตายตาย
ไปแล้วหนึ่งพ่นไฟตายหมด
ตายตายเว้ยตายเว้ยโอ้โห
เป็นไง
เราคือกลุ่มโจรอินเดอร์แดงเฮ้ยพี่เฟรมใครยังไม่มีหมวกเพชรไหม
โคตรเร็ว เออสุดยอดเลย
เอ้ยมึงไอ้เหี้ยถ้าใครไม่แชร์ของแล้วกูตบให้ฟันร่วงเลย
บี
ไอ้นี่หมวกเพชรมาเอาหมวกเพชร
เอาของเก็บเอาของเก็บให้แบ่งแบ่งให้กันแบ่งให้กัน
เดี๋ยว โอ้รวย โอ้
เราต้องสามัคคีทีม
ใส่บวกเพชร2อันได้ป่าวะ
เฮ้ยใครไม่มีอาหารนะเอาไปกินมาเอาไปกิน
เฮ้ยมีโล่ด้วย
ไป นั่นนะเก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาดูเอามาดูเอามา
เค
ไม่ทำไมกูว่ากู
ดูเอามาดู
ฮะ
ทำไมกูไม่ได้ของหาเลย
เอามาดูเอามาดู
เดี๋ยว
ทำไมกูรู้สึกว่ากูไม่ได้อะไรเลยวะเนี่ย
อะ
ได้ระเบิดด้วย
เดี๋ยว
เจ้าก็ซื่อเกิน
เฮ้ยมีดูให้หน่อยดิดูให้หน่อยดิ
ดูอะไร
ดู
เฮ้ยมันเผาเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่มีใครดูให้กูเลยกูก็กลัวไม่กล้าไปตรงกลาง
อยู่ไหนครับเดี๋ยว
ดู
เฮ้ย
ท่านอยู่ไหนครับ
ให้หน่อยครับดูให้หน่อยครับดูให้หน่อยครับพี่ดูให้หน่อยครับ
หิวอ่ะหิว
ดู
เอ้ยเดี๋ยวหา
ใครมี
ให้หน่อยครับ
ท่านไม่เจอ
อาหารไหม
เฮ้ยอย่าไอ้ผมโยนอาหารให้เยอะมากเลยอยู่ในตัวไอ้ปอนเปล่า
อ้าวเอ้ยมึงโก
มา
โอ
มึง้
ยไอ้เหี้ยมึงงกอ่ะ
ดู
ไอ้เหี้ยไม่เก็บของอยู่คนเดียวฆ่าก็ไม่ได้
โอ้ยไม่เห็นมากเลย
แตงโม
ฆ่าเก็บของอยู่คนเดียวเลยเวน
ผมจะเสียสละชีวิตหนึ่งชีวิต
โอ้โถเอ
เย้ย้
ยไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่คนหรอกไอ้เหี้ยกระเป๋าเดินได้ เก็บของเดียวเลยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเป็นแท้ง
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเอ้ยเก็บของระวังอ่ะ
ไม่ธนูได้แหละ
ระวังเฮ้ยกูได้แมวเฮ้ยเหี้ย
แมว
เฮ้ยดีแล้วได้น้ำดีแล้วดีแล้ว
ใจตกใจ
ดีแล้วได้น้ำเฮ้ยอันนี้
ได้หนามได้หนาม
ที่ฮิวไอ้
ได้แหละ
ผมเป็นไซ
เหี้ยมึงอยากจะแย่งอ่ะเนาะ
ไอ้เฟรมไอ้เฟรมไอ้เฟรม
แย่งอะไรวะ
เฮ้ยมึงจะแย่งที่ฮิวเหรอ
แย่งเลย
เฮ้ยมึงเจอเฮ้ยมึงเห็นรูปมันเนี่ยเฮ้ยมาดูมาดูมาดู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 
ไหน โอ้โหมันสู้กันอยู่แป๊บนึง
บ้านเราด้วยว่ะ
เอาใช่เหรอ
บ้านเราด้วยว่ะ
ใครเดินไหม
โคตรแม่นเลย
เดี๋ยวแบงดาบอกดิ กูจะต่อขึ้นไปข้างบนละ
ไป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 
โอ้ยเดี๋ยวกูล่วง เดี๋ยวต่อ เออเราจะใช้เส้นทางนี้ขึ้นไปข้างบนกันทุกคน
เรากลับบ้านไหมเรากลับบ้านไปบ้านเลยไหม
เอ้ยอย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งเอ้ยอย่าพึ่งพี่อย่าพึ่ง มึงกลัวอะไรวะโถ่กลัวมันเหรอวะ
เฮ้ยระดับนี้
ใช่แล้ว <chuckles>
เอ้ย <laughs> ใช่ เอ้ยงั้นเราเดินกลับบ้านไหมไปเดินกลับบ้านก็ได้ถ้าเกิดว่ามัน
อะไรกัน
ไม่ได้ Ender Pearl อ่ะมันไม่ drop Ender Pearl ให้เราเลย
ทางเดิมเหรอ
ไปกลับบ้านนะกลับบ้านนะจำ
กลับทางเดิมปะ
เฮ้ย
ทางได้กันใช่ไหม
ได้
เฮ้ยใจเย็นๆ
เออไปกลับบ้านกลับบ้านมึงใจเย็นอะไรเร็วเร็วเร็วกลับบ้าน
อะไร
Come on let's go ฉันต้องการกลับบ้านเฮ้ยเดี๋ยว มันเหลือตัวเดียว
อะไร
มันเหลือตัวเดียว
เออนั่นแหละเราก็ต้องไปฆ่าไปเลย
งั้นกูเก็บเองกูจะไปฆ่ามัน
เออเอามึงวิดโพเลย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่ง่ฆ่า
เออไม เราจะต่อไปกูว่าไปต่อไปทีละคนตกไปทีละคนปิ้วปิ้วตาย
เรา เฮ้ย เราอย่าเพิ่งฆ่า
จิ้ว
เราต้องจับมันมัดก่อน
ล่วงหมดเลยเดี๋ยว
เฮ้ย
ผมว่าเราทำได้เว้ยทุกคนกูจะไปตบมันมึงมาได้นี่มันจะหนีกูไปเอ้ยมันวิ่งหนีป่ะไอ้เหี้ยมันวิ่งหนีป่ะ
มันวิ่งหนีไปไหน
มันวิ่งไปคนละฝั่งว่ะพี่
เฮ้ยเราต้องดักคนละฝั่งมาล้อม
ล้อมนี่ล้อมแล้วมันต้องล้อมแล้วจังหวะนี้ล้อม
ล้อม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 บ้าเลย
โอ้โห
ตามตูดมึงทุกคนเลยเนี่ย
เหี้ย เดี๋ยวขอเอาไม้ก่อน มานี่ จะไปไหนจะไปไหน
เฮ้ย เป็นไหนยื้อเป็นไหนยื้อ
จะไปไหนครับ
เฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะหลังว่ะเดี๋ยวยิงไว้ให้เดี๋ยวยิงไว้ให้เล็งไว้ให้เล็งไว้ให้
ใช่เหรอมันมาเหรอ มันเฮ้ยยิง
เฮ้ยหลังเว็บหลัง
เฮ้ยมาจะมาจุกจ้าจ้า
เออดีอะไรครับอะไรครับอะไรครับ
อะไรครับอะไรครับ ยิงไว้ยิงไว้ไว้เออยิง
ดีครับเฮ้ยล่วงว่ะล่วงว่ะไปดิ
ไว้ยิงไว้ยิงไว้เฮ้ยยิงไว้ยิงไว้ก่อนยิงไว้ก่อนยิงไว้
เออกูพ่นอยู่กูพ่นอยู่
ยิงไว้ก่อนยิงไว้ก่อน
เออ
เอ้ยยิงไปเฮ้ยยิงไปยิงไป เอ้ยยิงไว้ยิงไว้เอ
เออ
ยยิงไว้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 
มามึงมา
มึงมา เฮ้ยไปถอยมาจ้าจ้าจ้า อะไรครับ
เฮ้ยแบกดาวไปแล้วว่ะแบกดาวไปแล้วว่ะ
เฮ้ย เอ้ยสอยสอยสอยเอ้ยล่วงล่วงเอ้ย
เฮ้ยปั๊บ เฮ้ยเอ้
โอ้โห
ย
<laughs>
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อะไร
จงสรรเสริญข้า
โคต รหมาหมู่พูดให้
มึงรู้ป่ะกูจะโดนตีเลยอ่ะโอเค
บอกเลย
ตกใจ
งั้นทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้พี่เวฟแล้วก็พี่เฟรมแล้วก็แมงดาด้วยละกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปเลยครับผมไอ้เหี้ยมันโคตร
ไว้ครับผม
จงสรรเสริญข้า
เนี่ยเขาเรียกว่ากองทัพไงเมื่อกี้ไม่ได้ลุมด้วยเขาแค่เหลือคนเดียว
จงสรรเสริญข้า